อ่ะเด็กๆ ตอนนี้เราจะมาเริ่มทำนะคะลูกประคบนะโดยมีวัสดุอันนี้ก็คือไผ่ผงนะคะ แล้วก็ กระพิมเสนแล้วก็เกลือ นะก็จะมีสมุนไพรก็จะมีอะไรคะใบเตย ตะไคร้ผักส้มปล่อยนะใบมะกรูด ผิวมะกรูดขมิ้นชัน แล้วก็ข่าเราจะเอาทุกอย่างเนี้ยไปล้างน้ำให้สะอาดนะคะ แล้วก็เอามาหั่น หั่นเสร็จแล้วเอาไปตากแห้งก็จะได้ส่วนนี้เห็นไหมคะจะได้ส่วนนี้ จากนั้นเราก็จะเอา ทุกส่วนนี้มาผสมกันนะเริ่มด้วยกันนะเรากะประมาณ สองกำมือของเราอย่างนี้นะคะที่ใช้ จากนั้นผสมด้วยอะไรคะอะไรคะที่ครูบอกไป
ไผ่ผง
ไผ่ผง ตามด้วย
พิมเส
พิมเสนพิมเสน
น
อะไรคะ
เกลือ
เกลือแกง เกลือแกงนะ พอได้ทั้งสามอย่างเหล่านี้เราก็อะไรคะผสมกันเข้าไป นะเข้าให้เข้ากัน แล้วก็เราก็มาจับโดยการจับมุมผ้าอันนี้ก่อน นะแล้วก็ตามด้วยแบบนี้ พอได้อย่างนี้แล้วนะคะเราจะพับลงไป ลักษณะอย่างนี้นะพับลงไปอย่างนี้แล้วก็ตามด้วยนะคะจับตรงนี้ให้ลวกเข้าไป ให้เหลือส่วนหนึ่งไว้สำหรับที่นั่นอีกอ่ะเอามาจะมัดส่วนที่เป็นอะไรคะส่วนที่เป็นด้านบน ลงมาส่วนที่เป็นด้านล่างนะคะ แต่ถ้าเรียนทำก็พยายามทำให้มันประณีตนะให้ให้ง่ายกว่านี้ นะให้สวยๆ อ่ามาได้แน่นข้างนี้ อ่าแล้วก็จะเอาส่วนที่ขึ้นบนบนนะคะตั้งใจจับ ตั้งใจจับ ขึ้นมา เราจะเก็บขึ้นไปข้างบนตรงนี้นะคะ แล้วก็เอาโฟมเก็บเข้าไปข้างใน ยัดเข้าไปข้างใน แล้วก็จะได้ลูกประคบที่ สมบูรณ์แบบนะแต่นี้เวลาเราเอาไปใช้นะคะสำหรับลูกประคบเนี่ยเราก็คือเอาไปทำไงคะ ต้องเอาไปนึ่งโดยวิธีการนึ่งคือต้องเราพรมน้ำก่อนพอพรมน้ำให้ลูกประคบเนี่ยเปียกหมาดๆจากนั้นเราก็จะเอาไปนึ่งให้มีความร้อนพอได้ความร้อนได้ที่แล้วเราถึงจะเอาไปใช้ในการประคบในการส่วนประคบเนี่ยเราต้องเอามาแตะที่อะไรคะที่หลังมือเราก่อนว่าเออมันร้อนไหมถ้าร้อนมากไปเราต้องมีผ้าผ้าอีกผืนหนึ่งผ้าอาจจะเป็นผ้าขนหนูผืนบางก็ได้มาลองเวลาเราไปนวดประคบให้กับคนที่ป่วยนะคะใช้ผ้าขนหนูรองอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เวลาแตะแตะเวลาแตะไปที่มือเราเนี่ยสมมติเราแตะไปอย่างนี้นะคะเราแตะกดกดแล้วก็ปล่อยกดปล่อยอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าลูกประคบเราจะ เบาความร้อนลงไป เราสามารถใช้ลูกประคบเนี่ยได้หลาย ๆ ครั้งนะคะ แต่ถ้าเป็นประเภทประคบลูกสด คือไม่ได้เราไม่ได้ตาก แต่เอาส่วนเนี้ยที่เป็นสดเนี่ยเอาไปทำจะอยู่ได้ประมาณ เจ็ด วันที่เราใช้นะคะ อันนี้ก็คือการเราก็จะอาจจะไป ดัดแปลงให้ผลิตภัณฑ์ของเรานั้นสวยงามยิ่งขึ้น โดยการผสมส่วนต่างๆให้มากขึ้น ให้มีสรรพคุณในการรักษาโรคได้มากขึ้นนะคะ ก็คงจะมีประมาณเท่านี้ในการทำลูกประคบสมุนไพร สำหรับการทำลูกประคบสมุนไพร ของเราก็จะมีประมาณนี้นะคะ เด็กๆ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ